ใบนี้จะไปโลดแล่นอยู่ที่เกาะช้างนะฮะหลังคาสองแถวนะครับสไตล์วัยรุ่นจ๋านะฮะจะไปโดดเด่นอยู่ที่เกาะช้างนะสังเกตสติกเกอร์ตรงนี้นะนี่สติกเกอร์แบบนี้นะฮะจำง่ายๆเลยก็คือรถคันนี้นะฮะใช้บริการพี่เขาได้เลยนะฮะจะไปโดดเด่นโลดแล่นอยู่ที่เกาะช้างนะฮะมาดูสองแถวนะฮะหลังคาสองแถวนะครับสเต็ปวัยรุ่นจ๋าๆเลยนะฮะแบบไม่เหมือนใครแปลกใหม่ในวงการนะครับจากคลิปที่แล้วคลิปก่อนนะครับเนี่ยฮะอันนี้คือผลงานต่อยอดนะฮะนี่อันนี้หลังคาสูงเมตรเจ็ดสิบนะปกติอ่าคันก่อนที่ใส่ไปก็จะมีที่รีวิวลงไปจะมีเมตรแปดสิบมีสองเมตรมั่งนะฮะใบนี้นะครับเมตรเจ็ดสิบนะครับพอดีใช้งานเลยทรงกำลังสวยนะฮะนี่ดูมาด้านข้างกันเลยฮะอันก่อนจะเป็นอ่าบอสพูนสวัสดิ์ใช่ไหมอันก่อนจะเป็นบอสพูนสวัสดิ์ตรงนี้เป็นโลโก้เป็นตัวหนังสือตรงนี้นะฮะแต่อันนี้พี่เขาตัดรายการนี้ออกไปแล้วก็ไปเสริมทางทางอื่นอย่างอื่นแทนนะฮะแล้วก็ลวดลายนะฮะจัดเป็นลายซิ่งให้พี่เขานะฮะแบบว่าหล่อๆแบบนี้เหมือนเดิมตามเคยนะฮะนี่นี่ตรงนี้ใสๆนี่ยังซิ่งๆเหมือนเดิมพับขอบพับอะไรเก็บชายล่างอะไรพวกนี้คือเนียนกริบนะฮะตากล้องเดินตามมามาดูช่วงท้ายนะฮะนี่หลังคาสองแถวพอดีขึ้นนะรถพี่เขาไม่ได้สูงมากไม่ได้ต่ำมากนะพอดียืนเลยนี่โธ่ให้มาดูความอลังการกันเลยนะฮะหลังคาสเต็ปวัยรุ่นต้องแบบนี้นะนี่ดูนะฮะมิสเตอร์กดนะครับแท็กซี่นี่เบอร์โทรติดเบอร์โทรเรียบร้อยมิสเตอร์กดแท็กซี่นะฮะแล้วก็พี่เขาเอาลูกเล่นตัวนี้ออกไปนะไฟด้านข้างออกไปแล้วก็มาเพิ่มเป็นไฟสเต็ปนะฮะไฟสเต็ปด้านหลังแบบนี้เลยก็คือจัดแบบเต็มระบบชุดท้ายมาเต็มว่างั้น <laughs> จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆนะฮะนี่มาดูสเต็ปด้านในกันเลยนี่อันนี้เบาะจะสูงหน่อยนะเพราะว่าอันนี้พี่เขาใช้งานจริงๆแป๊บนึงนี่ลายตาเหลือเกินนะนะใช้งานจริงๆก็ต้องเบาะสูงนิดนึงนะประมาณนี้เพราะว่าถ้าถ้ามันแบบเบาะเตี้ยๆเนี่ยเวลานั่งจริงๆอ่ะเข่ามันจะยืดออกมาเยอะเข่ามันยืดออกมาเยอะนะฮะต้องสูงนิดนึงเก็บเข่าประมาณนี้นะผู้โดยสารคนอื่นก็จะได้ใช้งานแบบอ่าไม่แออัดมากนะครับแล้วก็อันนี้มีราวโหนนะลำนี้นะครับมาแบบว่าใช้งานจริงๆเลยรับผู้โดยสารจริงๆนะฮะมีกิ่งมีออดเนี่ยนี่นี่นะฮะมีกิ่งมีออดนะครับตามนี่หลังคามีสองตัวนี่หลังคามีฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็มีท้ายนี่นะตรงท้ายนี่มีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะมีออดให้นะหลังคานี่สูงเมตรเจ็ดสิบนะมันก็พอดีนั่งอ่ะพอดีแบบนี้ก็เหลือช่องห่างเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ทรงเว้านะครับราวโหนก็แม่สไตล์ช่างหนุ่มมันจะธรรมดาไม่ได้นะฮะก็ต้องมีเว้ามีอะไรกันหน่อยนะนี่ดูมีทรงเว้าหล่อๆสวยๆเนียนๆเลยแล้วก็ไล่เก็บขัดให้แบบเงาฉ่ำนะแล้วก็ไฟด้านหลังไฟบนหลังคานะฮะก็มีให้แบบนี้นะฮะคือสว่างโล่แน่นอนนี่สว่างโล่แน่นอนนะแล้วก็อ่าเบาะนั่งนะฮะเบาะนั่งตากล้องขยับขึ้นมานิดนึงเบาะนั่งก็ประมาณนี้นะอันนี้อ่าหุ้มเป็น วี ไอ พี สีดำนะครับแล้วก็เป็นเบาะเต็มเลยนี่อันนี้ก็เบาะนะเนี่ยเป็นเบาะเต็มเลยนะเป็นฟองน้ำเป็นเบาะเต็มเลยติดยันข้างบนเลยเวลาเรานั่งใช่ไหมมันจะรับสรีระเลยพอดีอ่ะ อ่ะให้ดูช่วงนี้ก็ได้ เห็นปะ เวลาเรานั่งเนี่ยมันรับสรีระรับตรงหลังอ่ะคือคนนั่งนุ่มอ่ะคนนั่งนุ่มนั่งสบาย นะแล้วก็มีไฟตรงนี้นะให้ดูแบบว่าดูทันสมัยหน่อยให้มันดูแบบว่าดูแล้วน่านั่งนะฮะน่านั่งน่าใช้บริการนะด้านหน้านี่ก็จะเป็นอ่าราวโหนด้านหน้ามีราวโหนด้านหน้าด้วยนะฮะนี่ ก็คือเผื่อพี่ๆเขาเวลาขึ้นเขาลงเนินอะไรพวกนี้มีที่จับด้านหน้านะไม่ได้ทิ้งเปล่าเลย ทุกที่นะฮะทุกตารางนะสามารถใช้สอยได้แบบเต็มที่เต็มระบบนะครับสามารถใช้สอยได้แบบว่าจริงๆนะใช้งานจริงได้แน่นอน เวลานั่งรถโยกเนี่ยเงี้ย มันอยู่มันเอาอยู่อะ <laughs> นะแล้วก็กันสาดใสนะฮะนี่ สไตล์วัยรุ่นสไตล์ช่างหนุ่มนะฮะจัดให้แบบว่าเนียนๆนี่ผู้โดยสารสามารถมองไปข้างหน้าได้ว่าใกล้ถึงจุดหมายหรือยังหรือว่าคนขับก็สามารถมองข้างหลังได้ว่าเออผู้โดยสารตกรถหรือเปล่าวะอะไรประมาณนั้นนะใสๆจริงๆนะ มีกิ่งให้เรียบร้อยนะฮะนี่กิ่งมีในหลังคาแล้วก็มีในตัวรถนะฮะเพื่อเวลากดมานี่ให้เสียงดังทั้งสองฝ่ายเสียงดังทั้งคนขับเสียงดังทั้งผู้โดยสารนะฮะสามารถรู้กันบางทีไว้แค่หลังคาเนี่ยคนขับอาจจะไม่ได้ยินเนี่ยแต่ว่าอันนี้ก็คือคิดมาเผื่อเรียบร้อยนะครับใส่ทั้งสองตัวเลยจบเลยนะฮะนี่เราโหนเอาอยู่แน่นอน ปึ๊บ นี่ เราโหนเอาอยู่แน่นอนนะแล้วก็ลวดลายนะครับสไตล์ช่างหนุ่มก็ประมาณนี้นี่ ที่เขาต้องการให้ตรงนี้มันต่ำนิดนึงนะปกติตรงนี้มันจะสูงมามันจะสูงประมาณนี้ แต่พี่เขาขอต่ำนิดนึงนะแล้วก็เสริมตรงนี้นะราวราวด้านข้างนี้นะ พื้นก็เหมือนเดิมครับพื้นก็จะปูเป็นสแตนเลสนะฮะหลังคาแบบหลังคาตัวนี้ก็คือจะเป็นเลสทั้งหลังเลยนะฮะยกเว้นอ่าโครงสร้างที่อยู่ด้านบนที่เราปลูกทึบไว้จะเป็นโครงเหล็กนะฮะส่วนรายการที่เราโชว์เนี่ยเป็นเลสทั้งหมดเลยเนี่ยเสาโหนนี่ก็เป็นสแตนเลสนะฮะสามศูนย์สี่นะฮะเป็นราวใหญ่เลยจัดให้แบบว่าหล่อๆเน้นรับผู้โดยสารด้วยแล้วก็เน้นโชว์ด้วยใบนี้แน่นอนฮะ โลดแล่นที่ไหนก็คือแบบโชว์ไปในตัวไม่ต้องตะโกนอะคือแน่นอนมันเด่นอยู่แล้วไม่ต้องตะโกนผ้าใบ ผ้าใบนะฮะอย่างที่บอกนะก็คือพี่เขาใช้งานจริงนะครับก็คือจะมีผ้าใบนะฮะผ้าใบใสแบบนี้นะผ้าผ้าใบสีมันไม่แมทกับหลังคาซิ่งต้องเป็นผ้าใบใส แบบนี้นะ นะ สไตล์ช่างหนุ่มคิดเผื่อเรียบร้อยนะ คิดเผื่อเรียบร้อย ต้องซิ่งด้วยใช้งานได้จริงด้วย นี่ เนี่ยมานี้นะผ้าใบก็ลงมาถึงนี่เลย นี่เห็นปะ ข้างในก็ยังเห็นใสๆนะฮะมองเห็นไฟด้านในนะด้านนอกก็สามารถบังฝนได้นะฮะสามารถกันฝนได้ระดับหนึ่งรถพี่เขาก็มาแบบหล่อๆคลีนๆทรงมาสวยๆอยู่แล้วนะครับแน่นอนนะฮะจัดทรงหลังคาให้พี่เขาสวยๆเหมือนกันนะครับหลังคาสองแถวใบนี้นะครับสูงเมตรเจ็ดสิบนะให้ดู อ่า คือมันคุมคู่กับรถรถเตี้ย หลังคาเตี้ยตาม แต่ว่าใช้งานได้จริงนะฮะ อันนี้มาถ่ายตอนเย็นนะครับ เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับว่าเวลามันมีแสงไฟรอบก่อนเรารีวิวตอนเช้าใช่ไหมตอนกลางวันใช่ไหมมันไม่เห็นแสงไฟนะฮะ อันนี้มารีวิวให้ตอนเย็นเลย ไม่มืดเกินไปไม่สว่างเกินไปให้เห็นไฟด้วยให้เห็นเห็นไฟด้านใน แล้วก็ให้เห็นไฟท้ายด้วยนะฮะว่าองค์ประกอบออกมาเนี่ย คือมันแมทขนาดไหนดูดิ ดูแสงไฟด้านใน ไฟท้ายนะ เอาเรื่องก็พี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หลังคารถสองแถวหรือว่าตู้ทึบตู้ใสนะครับรถบ้านรถนอนอะไรพวกนี้ก็ช่างหนุ่มรับจบหมดเลยนะครับ ผมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกลำหนึ่งนะฮะที่จะไปล่นแล่นอยู่เกาะช้างนะฮะก็เจอก็ใช้บริการพี่เขาได้นะฮะขึ้นรถคันนี้ก็คือไม่มีเขินแน่นอนนะ <laughs> ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเนียบๆคมๆแบบนี้เลยนะครับฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ สุดนะไปดูไฮไลท์กันยาวๆ
And from the moment you saw her, she told you remember my name.